ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันรักษาศีลแปดได้พากัน ประกอบพิธี ไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมถวายสังฆทานภัตตาหารชีวิตสัตว์ของบริวารของบูชาบวงสรวงได้เป็นผู้สร้างกุศลให้เกิดกับตนเองและอุทิศผลบุญไปยังบรรดาบุคคลที่ได้จากโลกนี้ไปแล้วอันมีบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาประจำตัว ให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องแห่งความเป็นมงคลเป็นเรื่อง มีความจำเป็นสำหรับบรรดาผู้มีปัญญาได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ยังเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดจะขาดไม่ได้ก็คือบุญและกุศล นำไปสู่สติและปัญญาบัดนี้เราทั้งหลายก็ได้เป็นผู้เปลี่ยนสถานะจากตนคนที่ไม่เคยรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ให้ความสนใจไม่มีโอกาสและไม่ได้เป็นผู้ <coughs> ต้องการที่จะศึกษาเล่าเรียนแต่ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเหตุ ที่สร้างมาในอดีตชาติจึงทำให้ต้องมาเกี่ยวข้องจึงทำให้เข้ามาจะต้องเรียนรู้และเข้ามาที่จะได้พัฒนาตนเองก็ถือเป็นบุญเก่าเป็นบารมีเก่าเป็นการสะสมซึ่งเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้พบเจอ ในครั้งคา <coughs> และเพื่อนฝูงทั้งหลายที่บางคนที่เราคบหาสมาคมนั้นก็เป็นบุคคลที่ไม่เข้าใจเหมือนกับที่เราเคยเป็นมาในอดีตเขาอยากจะไปหาพระกันเราก็ไม่อยากจะไปไม่รู้จะมีประโยชน์อะไรที่จะไปหาพระหาเจ้าที่จะไปไหว้ <coughs> สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเข้าหาพระรัตนตรัยเพื่ออะไรกันนี่คือเป็นบุคคลที่เกิดขึ้นในสมัยปัจจุบันและเราเองก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนนั่นก็แปลว่าในสถานะนั้นในโอกาสนั้นในเวลานั้นบุญยังไม่ได้ส่งเรายังเป็นผู้ขาดปัญญาเรายังเป็นผู้เชื่อมั่นในตนเองแท้ที่จริงแล้วสติปัญญาเราก็มีระดับหนึ่งแต่เพราะว่าความที่ทุกข์ยังไม่เบียดเบียนความที่เรานั้น <coughs> ยังพอดิ้นรนหนีทุกข์ไปได้เราก็จึงไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาและไม่สนใจที่จะต้องไขว่คว้าหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงแม้กระทั่งเข้าสู่หาพระก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องยุ่งยากและเป็นเรื่องไร้ราคาและเป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีความสำคัญนี่ก็คือความแตกต่างกันแต่บุคคลที่เริ่มมีการพัฒนาแล้วก็รู้สึกว่าการเข้าหาพระนั้นก็ถือเป็นเรื่องสิริมงคลเพราะบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงในสมัยอดีตเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้บำเพ็ญเพียรไม่มีโอกาสที่จะได้รักษาศีลไม่มีโอกาสที่จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่มีโอกาสที่จะขัดเกลากิเลสออกไปก็จึงต้องอาศัยบรรดาผู้คนที่เสียสละผู้คนที่ออกจากบ้านออกจากเรือนไม่เป็นผู้ยุ่งเกี่ยวกับการทำมาหากินการวุ่นวายเรื่องราวในทางโลกก็ถือเป็นความใสสะอาดในบริสุทธิ์และนั้นก็เป็นเรื่องของการที่พัฒนาเป็นการต่อสู้เป็นการที่ จะเปลี่ยนแปลงตนเองในสมัยอดีตแม้กระทั่งในช่วงที่ไม่มีพระพุทธศาสนา บรรดามนุษย์ทั้งหลายก็จึงไปหาและจึงเป็นดูแลและไปเอาใจใส่และไปช่วยเหลือปฏิบัติให้กับบรรดานักบวชไม่ว่าจะเป็นฤาษีไม่ว่าจะเป็นนักพรตเป็นนักบวชทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็เป็นเพราะว่าปรารถนาที่จะได้บุญได้กุศลนี่ก็แปลว่าไม่ได้ทำด้วยตนเองก็ยังอาศัยพึ่งพาก็ถือเป็นบันไดเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่จะทำให้ก้าวหน้าต่อไปแตกต่างจากบุคคลที่ไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่เห็นความแตกต่างกันระหว่างคนที่ทำลายกิเลสระหว่างคนที่ไม่ปรารถนาที่จะยุ่งเกี่ยวกับชีวิตที่มีแต่ภาระผูกพันและความเดือดร้อนนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปเป็นและเราก็เคยเป็นบัดนี้เราก็ได้เป็นผู้เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนวิธีคิดว่าแท้ที่จริงแล้วมนุษย์นั้นก็ควรจะต้องพึ่งพากับสิ่งที่เป็น <coughs> ความบริสุทธิ์ธรรมมานำมาซึ่งบุญกุศลนำมาซึ่งสติและปัญญาและทำให้จิตใจเกิดความเข้มแข็งจิตใจเกิดความรู้สึกอยากจะประพฤติปฏิบัติอยากที่จะเปลี่ยนแบบอยากที่จะทำตามก็จึงเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็ได้พิจารณาได้บางคนนั้นแม้จะเข้าวัดเข้าวาเข้าหาพระแล้วก็เป็นคนที่ไม่อยากฟังธรรมไม่สนใจที่จะเอาความรู้ใส่ตัวไม่เป็นผู้ที่ <coughs> จะศึกษาเล่าเรียนเพราะในสมัยใดๆก็ตามจะต้องใช้วิธีการฟังเพื่อเป็นการเรียนในสมัยอดีตพระพุทธเจ้าก็ไม่มีกระดานก็ไม่มีสมุดดินสอก็ได้แต่พูดก็ได้เทศนาก็จึงเป็นพระธรรมที่จะให้ศึกษาคนที่สนใจก็จะได้เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปพิจารณาและไปปฏิบัตินี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์หลายคนนั้นไม่ยอมสนใจไม่ใส่ใจในเรื่องของการหาความรู้ในการฟังธรรมก็จึงกลายเป็นคนมืดบอดเป็นคนที่ไม่มีการพัฒนาและเป็นคนที่ไม่ได้รู้คุณค่าของพระธรรมอันสูงสุดบัดนี้เราก็เป็นผู้ที่ <coughs> เห็นประโยชน์ก็จึงรู้สึกว่าความรู้ต่างๆนั้นที่พระพุทธเจ้ามีนั้นเป็นประโยชน์มากมายเราก็จึงเป็นผู้นำมาพิจารณาและไตร่ตรองในที่สุดก็มาทดลองก็จึงเห็นผลว่าพระธรรมนั้นก็เป็นเหมือนแสงสว่างเป็นเหมือน <coughs> เปลวเทียนที่ทำให้เราเห็นเส้นทางที่จะเดินทางเห็นโอกาสที่จะหลุดพ้นเห็นโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จและออกจากความทุกข์ยากลำบากดังนั้นผู้ใดก็ตามเมื่อเข้าถึงในเรื่องของพระพุทธศาสนาเรื่องของวัดวาอารามเรื่องของพระ <coughs> พุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะต้องเป็นผู้พยายามพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ใฝ่ใจสนใจในเรื่องที่จะทำให้เกิดเป็นปัญญาทำให้เกิดการพัฒนา ดังนั้นก็จึงมีบุคคลที่แตกต่างกัน เข้าวัดเข้าวาก็ไม่สนใจไม่ฟังธรรมไม่หาความรู้แตกต่างจากบุคคลที่เริ่มมีสติมีปัญญา ก็จะใส่ใจสนใจเรื่องที่เป็นประโยชน์ การที่เราทั้งหลายได้เข้าไปไหว้พระเป็นพระพุทธรูปก็ดี เป็นสัญลักษณ์อะไรก็ตามทางพระพุทธศาสนาก็ดี ถือเป็นความศรัทธาแต่ไม่ได้เกิดปัญญา ไม่ได้เกิดความรู้ ไม่ได้เกิดความเข้าใจ ไม่สามารถที่จะนำสิ่งต่างๆที่จะทำให้มา ดำเนินชีวิตให้ถูกต้องถูกทางได้ ดังนั้นการเข้าสู่พระศาสนาก็จึงมีความจำเป็นจะต้องฟัง จะต้องเป็นผู้ที่หาความรู้ว่าอะไรคือเส้นทางอะไรคือประโยชน์อะไรคือโทษทำอย่างไรแล้วจะได้ผลทำอย่างไรแล้วจะถูกต้องถูกทางถูกวิธี นี่ก็เป็นผู้ที่ มีการพัฒนาบางคนนั้นเข้าวัดเข้าวาก็ไม่สนใจไม่ฟัง ก็จึงกลายเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญาเพิ่มเติมไม่มีอะไรพัฒนาขึ้น นี่ก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในความแตกต่างกันของมนุษย์ที่เรียกว่ามนุษย์ทั้ง7จำพวก บางคนนั้นก็อาจจะเป็นคนชอบฟังธรรม แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจฟัง ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้จดจ่อ ไม่ได้สนใจ ก็มานั่งฟังกันเรียกว่าตามประเพณี ให้เกิดการบรรยากาศสงบจิตสงบใจ แต่เนื้อความความตั้งใจความรู้ความพัฒนาไม่ได้เกิดขึ้น การฟังธรรมนั้นหลายคนก็เหม่อลอย หลายคนก็ไม่รู้จับประเด็นไม่ได้ จับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ได้ ก็เป็นผู้ที่มีบุญมีกุศลแต่ไม่มาก ไม่สามารถที่จะพัฒนาปัญญาไปได้ แตกต่างจากบุคคลบางคนเมื่อฟังแล้วก็ตั้งใจ ฟังแล้วก็สนใจ พยายามที่จะจับข้อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับตน จับสิ่งที่จะนำมาที่จะขัดเกลาเรื่องของกิเลสให้หมดสิ้นไป พัฒนาให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสติเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นการฟังธรรมก็จึงมีความแตกต่างกันระหว่างคนที่ตั้งใจฟังและไม่ตั้งใจฟัง เข้าไปอยู่ในสถานที่เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน แต่ไม่ได้ความรู้ไม่ได้ความเข้าใจไม่มีความลึกซึ้ง นี่ก็จึงเป็นเรื่องของการพัฒนาที่เราทั้งหลายก็จะต้องพยายามใช้เวลา และใช้โอกาสในขณะที่ทำอะไรอยู่ก็จะได้เป็นประโยชน์อันสูงสุด มิฉะนั้นก็เหมือนเข้าไปในโรงเรียนเข้าไปในห้องเรียนทำทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้ฟังครูไม่ได้สนใจในสิ่งที่ครูสอน จึงไม่รู้ เพราะฉะนั้นกลับบ้านก็เหมือนเดิมก็เสียเวลาที่เราทั้งหลายทั้งปวงอุตส่าห์เดินทางไปโรงเรียน อุตส่าห์แต่งตัวไปนั่ง รถนั่งลากินข้าวเข้าจะเข้าห้องในการเรียนแต่ไม่มีความรู้ติดตัวกลับบ้านนั่นก็แปลว่าความตั้งใจนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเราทั้งหลายก็จะต้องเป็นผู้พยายามที่จะต้องตั้งใจฟังและบางคนนั้นอาจจะเป็นคนตั้งใจฟังก็เป็นคนที่ไม่มีความจำได้แม่นยำไม่มีความรู้สึกที่จะต้องสนใจในเรื่องของการจดการจำดังนั้นฟังแล้วตั้งใจแล้วลุกขึ้นก็ลืมก็หายจำไม่ได้หัวข้อเขาพูดเรื่องอะไรสนใจเข้าใจเฉพาะขณะที่เสียงกำลังกระทบหูแต่เมื่อเปลี่ยนบรรยากาศเรื่องราวต่างๆนั้นก็หายไปก็แปลว่าหัวข้อต่างๆนั้นก็ไม่ได้อยู่ในสมองการฟังธรรมก็จึงเกิดประโยชน์อันน้อยนิดเราจะต้องเป็นผู้หา ช่องทางและหาวิธีการว่าจะทำอย่างไรให้เรานั้นได้เป็นผู้จดจำในสิ่งที่ได้ฟังเพื่อจะเป็นประโยชน์นำมาใช้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตให้เป็นคติกระเตือนใจให้เป็นเรื่องของการบำเพ็ญเพียรที่ถูกต้องให้เป็นเหมือนกับ หนังสือที่ติดตัวไว้ในใจตลอดเวลาเราก็จะต้องเป็นผู้พัฒนาการหลายคนนั้นก็ฟังได้ก็ตั้งใจฟังแต่ไม่มีความคิดที่จะจำและไม่สนใจวิธีที่จะจำแตกต่างจากคนบางคนก็พยายามจดจำเพราะนั้นข้อนี้เป็นประโยชน์ที่จะกำจัดกิเลสของตัวเองที่จะให้หมดสิ้นไปเพื่อที่จะได้ผ่านพ้นอุปสรรคนี่ก็เป็นความแตกต่างกันของบรรดามนุษย์ที่จะมีความละเอียดในเรื่องราวต่างๆบางคนก็เป็นคนจำได้แต่ก็ไม่ได้เป็นคนพิจารณาในสิ่งที่ฟังก็ฟังไปอย่างนั้นเองเขาว่าอะไรก็ว่าตามกันเขาพูดอะไรก็พยายามที่จะ จดจำแต่ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาว่าเรื่องที่ฟังนั้นเป็นเหตุเป็นผลถูกต้องดีงามเป็นประโยชน์มากน้อยเพียงใดเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรนี่ก็เป็นคู่ที่ฟังแล้วตั้งใจฟังแล้วแต่ก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะไม่ได้เกิดปัญญาที่เรียกว่าจินตามยปัญญาก็จึงเป็นปัญหาว่าเราจะทำอย่างไรในเมื่อเราอุตส่าห์และก็ตั้งใจที่จะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสติสร้างปัญญาแล้วก็จะต้องพัฒนาว่าเรื่องราวต่างๆนั้นจะต้องเป็นคนจดจำให้ได้จดจำแล้วก็จะต้องเป็นคนพิจารณาเรื่องราวต่างๆแม้กระทั่งในสมัยพุทธเจ้าก็ยังเป็นผู้ที่ตรัสกับพระสารีบุตรว่าจะต้องเป็นผู้พิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่าได้เชื่ออย่าได้เป็นผู้ ยินยอมคล้อยตามโดยที่ไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาหาเหตุหาผลหาความเข้าใจเข้าสู่ตัวนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถามว่าจะเจริญปัญญาได้อย่างไรปัญญาเจริญได้ด้วยการนำเรื่องราวต่างๆมาพิเคราะห์มาวิเคราะห์มาแยกแยะมาพิจารณามาไตร่ตรองมาตรวจสอบมาหาเหตุหาผลหาสิ่งที่ดีหาสิ่งที่ เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นโทษให้แยกแยะออกให้ได้นั่นก็คือการเริ่มใช้ปัญญาที่จะเล็งเป็นการเจาะลึกเป็นการที่ทำให้แหลมคมที่เราเคยได้ยินว่าปัญญาแหลมคมก็จะต้องเกิดจากการพิจารณาไต่ตองเรื่องราวต่างๆบางคนนั้นไม่พิจารณาไม่ไต่ตองไม่เป็นผู้ สนใจว่าสิ่งต่างๆที่ได้รับเข้ามานั้นถูกต้องดีงามหรือเปล่าเหมือนกับบุคคลที่เป็นผู้ที่ได้รับฟังข่าวสารไม่พิจารณาไม่ไต่ตองเห็นแต่โลกภายนอกเห็นแต่ภาพภายนอกเห็นแต่ที่เขาโฆษณาเห็นแต่เขาประโคมข่าวกันเห็นเขาเอารูปเอาภาพมาให้ดูก็จึงเชื่อก็จึงเป็นผู้ หลงไปตามกระแสหลายคนต้องเป็นผู้ผิดพลาดจะต้องเสียหายเพราะเห็นในสิ่งที่เขาโฆษณาคนที่พยายามจะบอกคนที่พยายามจะสื่อสารก็มีความปรารถนาอยากให้ทุกคนนั้นเชื่อตนเองการเชื่อตนเองบางครั้งบางคราก็ไม่ได้เป็นเรื่องของความถูกต้องบางคนก็ต้องการให้คนอื่นเชื่อตนเองเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์เพื่อที่จะได้นำผู้คนทั้งหลายทั้งปวงมาเป็นเครื่องมือมาเป็น ประโยชน์ <coughs> มาเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จความสุขนี่ก็เป็นเรื่องที่เราทั้งหลายเมื่อได้ฟังอะไรแล้วเมื่อได้พิจารณาหรือได้เห็นอะไรแล้วก็อย่าได้ตกเป็นเครื่องมือของใครทั้งสิ้นต้องใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่างแยบคายและแยบยลเพื่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดในเมื่อเราได้เข้าถึง <coughs> ประโยชน์ได้เข้าถึงสัจธรรมก็จะต้องเป็นผู้ได้ประโยชน์อันสูงสุดไม่ผิดไม่พลาดไม่เพี้ยนเหมือนกับหลายคนนั้นก็ไปศึกษาเล่าเรียนบางวิชานั้นก็เป็นโทษบางวิชานั้นก็ทำให้ประพฤติปฏิบัติผิดทางทำให้เสียเวลาทำให้สติฟั่นเฟือนทำให้ร่างกายเสียหายทำให้กลายเป็นคนมีปัญหาในเรื่องของอุปนิสัยทัศนคติมานะทั้งหลายทั้งปวงสิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องเป็นผู้พิจารณาไม่ใช่เราคิดว่าเราเข้าวัดแล้วเราประพฤติปฏิบัติตามสำนักตาม แนวทางแล้วเราจะกลายเป็นคนทำถูกต้องแท้ที่จริงแล้วถ้ามีสติมีปัญญาก็จะรู้ว่าใครบ้างที่ต้องการที่จะให้เราเป็นเครื่องมือต้องการผลประโยชน์อะไรจากเราใครบ้างที่จะมีความปรารถนาชี้ทางให้ถูกต้องให้ได้ถึงเป้าหมายอันสูงสุดอย่าง รวดเร็วและก็เป็นผู้ที่ได้ประโยชน์อันสูงสุดนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาบุคคลที่ไม่พิจารณาเลยมี อะไรเข้ามาใหม่ๆก็มีสติมีปัญญาเท่าเดิมไม่สามารถที่จะนำมาเปลี่ยนแปลงนำมาใช้แก้ไขใดๆได้นี่ก็แปลว่าเราก็จะต้องเป็นผู้พิจารณาไตร่ตรองในเรื่องที่เราได้รับข้อมูลได้รับฟังมาทั้งทางโลกและทางธรรมบางคนนั้นก็ไม่ได้พิจารณาให้รู้ถึงเหตุหรือผลรู้ว่าเป็นประโยชน์เป็นโทษและเป็นคนความสมควรหรือไม่สมควรบางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความล่าช้าทำให้เกิดเป็นปัญหาเป็นภาระมากมายกิจกรรมอะไรที่มากเกินกว่า การเข้าถึงการกำจัดอาสวะกิเลสนั้นคือว่ากิจกรรมนั้นก็เป็นกิจกรรมแห่งการขัดขวางแตกต่างจากบุคคลทั้งหลายทั้งปวงที่กิจกรรมอะไรทำไปเพื่อให้เกิดศรัทธาทำให้เกิดปัญญาทำให้เกิดขวัญเกิดกำลังใจทำให้เกิดความปลอดภัยทำให้เกิดความรู้สึกแห่งการปล่อยวางนั่นก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้เหตุรู้ผลและพิจารณาให้ได้ผล <coughs> ได้ประโยชน์อันสูงสุดบางคนก็ไม่พิจารณาไม่รู้เหตุไม่รู้ผลทำตามกันไปโดยไม่หาที่มาที่ไปไม่หาคำตอบไม่หาคำอธิบายให้กับตนเองก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องเดือดร้อนถ้าผู้ที่ได้เล่าเข้าถึง <coughs> การพิจารณาหาเหตุหาผลแล้วก็เหลือแต่การที่จะนำสิ่งที่ได้รู้ได้เข้าใจนั้นมาประพฤติปฏิบัติหลายคนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจหมดแต่ไม่ลงมือปฏิบัติไม่ยอมที่จะขวนขวายไม่ยอมที่จะต่อสู้ไม่พร้อมที่จะมีความขยันหมั่นเพียรได้แต่มีความรู้ในหัวแต่ว่าไม่ได้นำมาปฏิบัติให้เกิดเป็นผลก็จึงกลายเป็นการเสียโอกาสอีกนี่คือการพัฒนาเราจะต้องเป็นคนที่เมื่อรู้อะไรแล้วจะต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้เกิดผลและก็ให้ได้เป็นผู้ <coughs> พ้นจากอันตรายพ้นจากทุกข์นี่ก็คือหน้าที่ของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเนี่ยจะต้องเป็นผู้พิจารณาและจะต้องเป็นผู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเองและจะต้องเป็นผู้ <coughs> ขวนขวายดิ้นรนเองเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้ประโยชน์สูงสุดในการกระทำอะไรครั้งใดครั้งหนึ่งนั้นก็ควรจะให้เป็นประโยชน์อันดีงามและเป็นความสุขและเป็นความสำเร็จให้ได้นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในบรรดามนุษย์และเราทั้งหลายทั้งปวงเราจะต้องเป็นผู้ที่เมื่อเข้าทำอะไรแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ไม่เอาประโยชน์เข้าสู่ตัวแต่ฝ่ายเดียวหลายคนทำอะไรนั้นก็เพื่อประโยชน์ของตนเองเพื่อที่จะได้ <coughs> รับการสรรเสริญเยินยอได้รับลาภสักการะได้รับตำแหน่งได้รับการ <coughs> เชิดชูเคารพกราบไหว้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกี่ยวข้องกับบรรดาผู้คนที่เข้าวัดเข้าวาเราจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังว่าเมื่อเรานี้ได้เกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญเพียรแล้วอย่าให้สิ่งที่เป็นอัตตาตัวตนเป็นมานะทิฏฐิความปรารถนาเป็นผู้ที่มีความโลภมีความอยากได้ที่จะให้ตัวเองนั้นได้รับความสุขได้รับความยินดีได้รับการเชิดชูนี่ก็จะแปลว่าคนที่เข้าวัดนั้นหากไม่ระมัดระวังก็จะกลายเป็นคนที่ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสก็จะกลายเป็นคนที่เพิ่มพูนกิเลสทำให้เกิดเป็นเวรเป็นกรรมเราจะต้องเป็นคนที่จะต้องทำประโยชน์ให้กับตนเองให้ได้สำเร็จในทางที่ดีในทางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนก็คือเรื่องของการขัดเกลากิเลสและในที่สุดเมื่อเราได้รู้เมื่อเราได้มีความเข้าใจเมื่อเราได้สามารถใช้พระธรรมที่เป็นประโยชน์ได้แล้วเราก็จะต้องนำสิ่งที่เรารู้ที่เป็นประโยชน์นี้ที่มี <coughs> ความสำคัญนี้ไปแจกจ่ายเรียกว่าประโยชน์ทั้งตนเองและประโยชน์ทั้งผู้อื่นประโยชน์ทั้งส่วนรวมนี่ก็จะเป็นบุคคลทั้งหลายที่เราจะต้องเปรียบเทียบกันว่าบุคคลใดมีคุณภาพบุคคลใดมีประโยชน์บุคคลใดที่ควรสรรเสริญบุคคลใดที่จะต้องเป็นผู้พัฒนาบุคคลใดนั้นเป็นผู้ที่จะต้องห่าง <coughs> เหินห่างจะต้องตัดขาดออกจากชีวิตเราเพราะแม้กระทั่งทำบุญทำกุศลทำทานก็ไม่ทำเข้าหาพระก็ไม่ฟัง <coughs> ก็ไม่สนใจจะไม่มีอุปนิสัยแห่งการเรียนรู้พัฒนาการฟังธรรมบุคคลประเภทนี้ถือว่าเป็นคนมืดบอดอาจจะเป็นคนที่ มีตัวมีตนรู้เรื่องราวมากมายและเชื่อว่าตัวเองนั้นจะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้แท้ที่จริงแล้วเรื่องบางเรื่องมนุษย์ก็แก้ไขหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของตนเองได้ในช่วงหนึ่งแต่ในช่วงปลายและในช่วงจำเป็นแล้วมนุษย์จะไม่มีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตัวเองได้ในยามที่จะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเป็นเรื่องของสัจธรรมในยามที่จะต้องล้มเจ็บล้มป่วยในยามที่จะต้องพลัดพรากรวมกระทั่งถึงยามที่จะต้องตายมนุษย์นั้นจะไม่มีปัญญาจะไม่มีความรู้ความเข้าใจจะไม่สามารถหาธรรมใดๆนั้นที่จะทำให้เกิดความสว่างในจิตใจได้นี่ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันเราก็จึงเป็นมนุษย์ที่จะต้องพิจารณาตัวเองว่าเรามีอุปนิสัยในการเช่าเข้าหาพระอุปนิสัยแห่งการอยากฟังธรรมอุปนิสัยแห่งการตั้งใจฟังหรือเปล่าเป็นอุปนิสัยฟังแล้วพยายามจดจำหรือเปล่าจำแล้วเราได้นำมาพิจารณาไตร่ตรองมากน้อยเพียงใด พิจารณาไตร่ตรองแล้วเราเห็นเหตุเห็นผลและนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์นำมาประพฤติปฏิบัติอย่างต่อเนื่องให้ได้เกิดเป็นผลมากน้อยเพียงใดในที่สุดเราเข้าวัดเข้าวาแล้วก็เพื่อที่จะทำให้เป็นประโยชน์ทั้งตนเองและประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่เป็นไปเพื่อการทำให้กิเลสเพิ่มพูนมากมายนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถตรวจสอบและก็สามารถพิจารณาได้สำหรับตัวเองและบุคคลที่จะต้องเกี่ยวข้องบุคคลใดก็ตามณเวลานี้หากเป็นคนไม่สนใจในเรื่องบุญเรื่องกุศลไม่สนใจในเรื่องของการทำทานไม่สนใจในเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์ประพฤติปฏิบัติธรรมฟังธรรมคือว่าบุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลที่ไม่มีประโยชน์สำหรับเราเลยเป็นบุคคลที่ทำให้เกิดความล่าช้าเป็นบุคคลที่จะดึงเราไปสู่ความตกต่ำเราก็ควรจะต้องพิจารณาและเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะชีวิตเราแท้ที่จริงแล้วก็มีแต่เราเท่านั้นที่จะต้องรับผิดชอบในยามที่เราทุกข์ยากลำบากในยามที่เราตาย ในยามที่เราจะต้องอยู่ในอบายภูมิไม่มีใครไปร่วมตกนรกกับเราไม่มีใครไปเป็นเปรตกับเราไม่มีใครเป็นอสุรกายกับเราเป็นสัตว์เดรัจฉานกับเรามีแต่เราคนเดียวเท่านั้นที่จะต้องรับผิดชอบและจะต้องลดชดใช้กรรมด้วยลำพังของเราเองดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณารักตัวเองพิจารณาอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เป็นคุณเราก็ควรจะเข้าหาบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงในสมัยอดีตที่ไม่มีพระพุทธเจ้าก็เป็นคนมืดบอดก็คบหาสมาคมกันเองใครพูดเก่งใครเป็นผู้มีวิชาใครเป็นผู้มีทักษะเป็นผู้มี วาทะที่เรียกว่าเป็นที่ประทับใจก็จึงดึงมวลชนไปหากมีเจตนาที่ร้ายเจตนาที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเป็นประโยชน์ก็จะพาผู้คนหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินเสียหายไปก็จึงเป็นเวรเป็นกรรมผู้ที่ตามไปก็จึงกลายเป็นเหยื่อก็จึงกลายเป็นผู้ต้องรับเคราะห์รับกรรมเพราะไปเชื่อเขาไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่มีปัญญาที่จะพิจารณานี่ก็จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องเริ่มต้นที่จะต้องคบคนให้มันถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเรานั้นไม่ควรคบคนพาลคนพาลนั้นมีแต่กิเลสคนพาลมีแต่การปฏิเสธบุญกุศลคนพาลนั้นไม่สนใจที่จะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสติปัญญาไม่เป็นผู้ที่ค้นหาสัจธรรมก็เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไร้ค่าที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องวันนี้เราก็จึงกลายเป็นผู้เปลี่ยนแปลงพัฒนาและเหลือแต่ชีวิตที่ยังมีอยู่นี้จะส่งผลและจะทำอะไรอย่างไรให้ได้เกิดความสำเร็จเรามีเป้าหมายอันสูงสุดจะต้องออกจากวัฏสงสารเราจะต้องยุติในการเวียนว่ายตายเกิดเราจะต้องไม่ไปอยู่ในอนรกไม่ไปอยู่ในเปรตเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาต่อไปบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นผู้ได้เปลี่ยนแปลงตนเองก็เหลือแต่การคบหาสมาคมกับคนภายนอกหากเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนที่ เกี่ยวข้องรักใคร่ก็ควรจะชักจูงควรที่จะแนะนำควรที่จะบอกกล่าวว่าบุคคลที่ไม่สนใจใส่ใจเป็นบุคคลที่ไร้ค่า อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ไปก็มีแต่สร้างกรรมสร้างเวรสร้างกรรมให้ตัวเองต้องเดือดร้อนดังนั้นก็จะต้องให้เขาเห็นถึงประโยชน์ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยคำสั่งสอนซึ่งเป็นสัจธรรมไม่ได้เป็นไปเพื่อการบูชาใครไม่ได้เป็นไปเพื่อการจะต้องปฏิบัติรับใช้ใครแต่เป็นไปเพื่อให้ตนเองนั้นไม่ต้องทุกข์ยากลำบากเพื่อจะได้ไม่ต้องมาร้องขอส่วนบุญมาขอความช่วยเหลือในยามที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วดังนั้นพวกเราทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างเป็นบุคคลที่จะต้องนำข่าวสารและไปแนะนำผู้คนที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดที่พอจะบอกกล่าวได้ว่าอย่าได้เป็นคนเสียเวลาเสียโอกาสและเป็นคนไร้ราคาเป็นคนที่ไม่มีความดีติดตัวเลยมันจะเป็นเรื่องเดือดร้อนสำหรับบุคคลในอนาคตหากเราต้องตายไปแล้วต้องมานั่งร้องขอเหมือนกับบรรดาวิญญาณทั้งหลายที่เกาะตามตัวผู้คนที่ปรารถนาอยากจะได้บุญได้กุศลความเจ็บปวดที่มาเกิดขึ้นกับมนุษย์ก็เป็นเพราะว่าวิญญาณนั้นเจ็บวิญญาณนั้นปวดวิญญาณนั้นหิววิญญาณนั้นเป็นคนมืดบอดเป็นคนมึนเมาเป็นคนมึนงงเป็นคนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเป็นคนพิกลพิการเมื่อได้เข้ามาสิงสู่ในตัวมนุษย์แล้วก็จะเป็นไปอย่างที่วิญญาณเคยเป็นก็จึงเป็นการเบียดเบียนมนุษย์ทำให้เจ็บทำให้ป่วยหากมีกรรมต่อกัน <coughs> ก็จะกลายเป็นทำร้ายกันไปอีกเป็นเพราะว่าเขาทั้งหลายไม่มีบุญไม่มีกุศลดังนั้นเราก็จึงเป็น <coughs> สาวกเราก็จึงเป็นตัวแทนนำเรื่องราวสื่อสารนั้นไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องที่พอจะพูดที่พอจะแนะนำที่พอจะอบรมสั่งสอนเพื่อให้เกิดหนทางอันเป็นประโยชน์ต่อไปบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นบุคคลอันประเสริฐได้รับบุญได้รับกุศลได้รับพลังแห่งสติสมาธิและปัญญาและเป็นผู้ที่ <coughs> ได้เข้าถึงความใกล้ชิดต่อการพ้นทุกข์เรียกว่าใกล้ถึงพระนิพพานหากตั้งใจปฏิบัติอย่างต่อเนื่องอย่างจริงจังด้วยความตั้งใจด้วยความเคารพและด้วยความอดทนเราก็จะได้ประสบผลสำเร็จอย่างที่พระอริยะทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ทำแล้วสำเร็จไปแล้วอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้ก้าวหน้าต่อไปให้กำจัดอาสวะกิเลสรวมทั้งถึงให้ได้ <coughs> พ้นจากอันตรายในการดำรงชีวิตนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะได้พากันเมตตาช่วยเหลือปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคทั้งหลายให้มลายหายไปให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ประสบผลสำเร็จในชีวิตในทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภเข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณได้โพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้และตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ